แคทนิปบอลผ่านกระบวนการแปรรูปอัดเป็นก้อนบอลเพื่อช่วยรักษาคุณภาพของวัตถุดิบสมุนไพร และให้โฮแมวเวเลียได้สะดวกแคทไนท์เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นช่วยให้น้องเหมียวฟินสดชื่นผ่อนคลายอารมณ์ดีอุดมด้วยสาร เนเปตาแลคโทนเมื่อน้องแมวได้กลิ่นหรือรับประทานจะทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้มมีความสุขผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยต่อน้องแมวเจ้าของและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีฝาครอบปิดเมื่อไม้ใช้งานกันฝุ่น กันลมใช้ติดกำแพงขาโต๊ะเก้าอี้มีกาวในตัวพร้อมแปะหรือวางไว้ให้น้องแมวเวเลีย